หลุมเยอะ
หลุมหลายหลุมหลายว่าแม่นหลุมเยอะ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาคักๆแน่นี่ไผก็เห็นไผก็เห็นหมู่ห้องก็อยู่บ้านโน่นสขวัญนี่ล่ะเดือดร้อนมายี่สิบปีแล้วไปไปในทางหลุมเห็นว่านั่นน่ะหมู่เจ้า ว่ากูเป็นหยังก็ไม่เห็นว่าอะไรนั่งกับ
อืม เลิกอยู่เนาะ
ฝากในเด้อผู้สื่อข่าวฝากไปหานายกอบจแหน่
อันปานนายกอุ๊งอิ๊งพู้นเดะ ขึ้นป้ายด่าผม ขึ้นป้ายว่า
บางครั้งนี่คันท่านเฮ็ดบ่ได้ก็ให้เขียนโครงการมาให้ว่าเฮ็ดบ่ได้ดอกเด้อทางถนนเส้นนั้นว่าซั่นทั้งทั้งทั้งทางทั้งถนนนั่นล่ะเฮ็ดบ่ได้ว่าซั่นยอมแล้วว่าซั่น
อบตให้
ไอ้สิให้
รับผิดชอบ
ที่ได้บอกให้อบตนี่รับผิดชอบบ้านนี่บ่ให้ผิดกฎหมายอบตเฮ็ดก็ได้บ้านนายกอบตนี่เพิ่นพร้อมเสมอนี่บ่แม่นว่ายกย่องเขาเจ้าเด้นี่ เพิ่นเฮ็ดได้อีหลีถ้าหากว่า เห็นความลำบากยากเข็ญของพี่น้องประชาชน ชาวตำบลแวงเฮาบ่สมซื่อปานว่าตำบลแวงนี่น้ำใจดีมีความรู้ แต่ผลสุดท้ายหมู่เฮานี่สู้สู้มากอะ เฮ็ดให้เขาได้แล้วแต่ว่าเขาบ่มาเฮามิฉะนั้นจึงขอฝากไปฮอดนายก อย่าสุนิ่งเสยนะครับเด้อพี่น้องชาวบ้านของเฮานี่เดือดร้อนแห้งที่สุดรถไปรถมานี่เบิ่งรถพี่น้องโตนหลุมลงโซก เกือบหักดากเกือบมุนคือกันผมก็ได้มากกลางคืนเมื่อนั้น
ถนนก็บ่ดีไฟ
ถนนกับบ่ดีไฟกับบ่มีบ้านนี่
เออ
เมื่อว่าเป็นผีกองกอยพุ่นเด้บ้านนั่นนี่ก็ได้ตกกลางคืนมานั่นโจรผู้ให้ไล่ขโมยก็บ่กล้ามาลักดอกว่ามันมันบ่มีไฟแล่นมาดอกก็ดีอยู่คือกันมิฉะนั้นจึงขอฝากพี่น้องให้เราร่วมจิตร่วมใจกันให้ไปฮอดนายกในเด้อผู้สื่อข่าวเด้อ
โอ้เรื่องถนนมันก็บ่ดีปานใดแล้วอยากให้มาซอยเหลือแหละทั้ง นายกเพิ่นก็บ่มาเบิ่งคือคู่มือนี่ทางไปยากมายากพอตู้แม่ตาไปไสก็ยากไปวัดก็ยากไปหาหมอก็ยาก ความเดือดร้อนมันหลายอยู่
จังไดแน่
ไปความเดือดร้อนคือเดี๋ยวนี้ฝนตกฟ้าลงมันก็ไปยากมายากบ้านเฮาเมืองเฮามันบ่คือเก่าอยากให้ซ่อมแซมกับมันกับบ่ปานนั้นล่ะอยากให้มาเบิ่งมาดูแลกันเฮ็ดให้ดีแน่ มันสิฮอดหนองกระเดานี่เฮาก็สิซ้ำขึ้นรถบัสไปพุ่นละ เดี๋ยวนี้ขี่รถปิกอัพก็ว่ามันขี่เกียน เจ้าสิไปสิได เออ มอเตอร์ไซค์นั่นไปสัญจรก็ยากแต่ปิกอัพยังว่ามันขี่เกียนขี่หยังพุ่นละคู่มือนี่บ่คือแต่กี้ มันเป็น คู่มือนี่อยากให้มันดีกว่าเก่าเฮ้อนายกเพิ่นว่าจังไดเนาะอยากให้มันเหลียวแลอยู่ประชาชนเดือดร้อนหลาย เรื่องฟืนเรื่องไฟมันก็บ่มีหน้ารอไก่จะมานอนก็บ่มีฟืนมีไฟคือกันเด้อ
อืม
นายกเพิ่นก็มาเบิ่งให้เนี่ยอันไหนมันบ่ดีบ่งามก็ได้ผมอยากให้เฮ็ดหนทางเนี่ยหนักกับไฟนี่ล่ะ
อ๋อหลักๆก็คืออยากได้สองอย่างนี้เนาะ
ครับอยากได้สองอย่างล่ะ
อืมเพราะอันนี้เฮาสิฮู้อยู่บ่คะว่ามันเป็นความรับผิดชอบของไผถนนเส้นเนี่ย
ผมบ่รู้จักเด้อเส้นนี้
อืม เนาะ
ครับ
เพิ่นว่าเป็น
แต่กี้ก็ว่ามีแต่ นายกต่างมาเฮ็ด
อืม
ปากขึ้นนายกต่างมันมาเฮ็ดอยู่มันก็มาซอยซอยเท่าละหน่อย
อืม
เลยบ่ฮอดสิได้จักเที่ยเดียวนี่
อ๋อประมาณนี้จากจากตรงนี้นี่ไปฮอด
เออ ประมาณห้าหกร้อยนี่ล่ะครับยังเดียวนี่
ประมาณ แต่ก็ความลำบากก็คือหลุมบ่อนี่แหละเนาะ
ครับครับ
เห็นว่ามีคนป่วยผ่านทางกะ
มันไป ยากครับ
อืมกะยากเนาะ
เพิ่นจะไปซื้อของยากแต่ผมเอารถเที่ยวผมก็ยอมอยู่กูมือนี่ว่ามันขี้เกียจคือว่านั่นล่ะ
อ๋อก็เป็นเส้นทางหลักเหมือนกันที่จะต้อง จากหมู่บ้านเชื่อมหมู่บ้านเนาะ
ครับ
ไม่ใช่เชื่อมอำเภออำเภอเจริญศิลป์ก็มี
อำเภอบอก
อันเพราะว่ามันเสียมอำเภอเจริญศิลป์อยู่ครับมันมาเขตเจริญศิลป์พอดี
อ๋อและและและทางทางเมื่อกี้ล่ะคะทางเส้นคอนกรีตนี่เราเดือดร้อนยังไงบ้างคะ
ทางเส้นในบ้านผมก็ว่าอยู่แต่ออกบ้านมานั่น มันแตกมูลเบิดแล้วเดี๋ยวนี้เห็นหัวเหล็ก
อืม
ไปยากไม่ยากคันผม ขอร้องว่าเพิ่นเอาหินมาใส่เพิ่นก็ว่าจะไปซ่อมแซมของเจ้าเด้อมันผิดกฎหมาย
อืม
ผมก็เลยบ่กล้าเอาลง
อืมมันก็ยากเนาะเอาเอาฝาก
ครับ มันก็ไปยากไม่ยาก
ฝากถึงผู้มีอำนาจเนาะให้มาเหลียวแล
ครับฝากถึงนายกเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
อยากให้เพิ่นมาเบิ่งอีกอยู่รอบใหม่นี่รอบเก่าจะไปว่าเถอะเบิ่งรอบใหม่ซะมันบ่สุด
เออเอารอบใหม่นี่ละเนาะ
ครับอยากเบิ่งรอบใหม่นี่ล่ะ
จ้าเอาเอา
เห็นว่ามีเกิด
ครับ
อุบัติเหตุประจำบ่ครับ
ไว้ตาช่วงก่อนนี่ตายหลายเลยครับแม่
อ่าตายจังไดคะ
รถพะลงอยู่นี่ก็มีไม่พักน้ำมือเนาะตู้
เออ